วันนี้มีสลิ่มเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยตอนที่เราไปไลฟ์สด ตรงที่หน้าศาลอาญารัชดา เรื่องคดีว่าจะถอนประกันแอมมี่เดอะบัตเทิลบลูลุงปนัสยาแล้วก็ไม้พานุพลจ่านอกไหม ไปไปมามาแม่งมันคอมเมนต์เหี้ยหาซาตานอะไรมาลงมาจากไหน ช่างสรรหาคำพูดมาเหน็บมาแนมมาเสียดมาสี พวกกูหาว่ากูพวกกูรับจ้าง เข้ามาบ้างอย่างนั้นอย่างนี้หาว่าคนน้อยเท่ากับจุกหมอยบ้าง มึงลองดูคนที่พิทักษ์สถาบันมึงห้าหกตัวทางหน้าหอศิลป์ที่ที่ตรงข้ามกับโตคิวมาบุญคลองดิ มีอยู่ห้าตัว วันเกิดพระเจ้าอยู่หัวมีคนไปรอรับอยู่ไม่ถึงยี่สิบคน มึงช่างต่อว่าคนอื่น มึงบั่นทอนคนอื่นเขา มึงใช้ตะกะเหี้ยๆของมึงเข้ามาทำลายคนอื่นเขาตลอดสลิ่ม กูขอบอกเลยว่าพวกมึงเป็นตัวที่ลัง ลังทำให้ชาติเนี่ย มันชิบหายเร็วขึ้น ลังไม่ให้ชาติเจริญ ลังทำให้ชีวิตของพวกมึงเนี่ย ไปกราบไปหมอบเป็นพวกขี้ข้า เป็นพวกคนที่ไร้ศักดิ์ศรี เป็นพวกคนที่ไม่โงหัวขึ้นมาจากกะลา กูบอกไว้เลยพวกกูต่อสู้ทุกวันนี้ไม่มีใครว่าจ้าง ไม่มีใครหยิบยื่นเงินทองทรัพย์สินให้ ไม่มีใครให้ยศให้ตำแหน่ง พวกกูออกมาเพราะว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากการ เลือกของพวกมึงเข้าเข้ามาเนี่ย มันทำให้พวกกูเห็นเล็งเห็นแล้วว่าชิบหายแน่นอนประเทศนี้ นายกที่มาจากการผลักดันของพวกกปปส มีการผลักดันของพวกสารเลวที่สมคิดกันเข้ามาเพื่อที่จะให้บ้านเมืองชิบหายเร็วขึ้น กูถึงได้ออกมาต่อต้านไงไอ้เหี้ย มันไม่ใช่เรื่องดีเลยที่กูจะออกมา กูต้องเสียเวลา กูต้องเสียค่าใช้จ่าย กูต้องเสียทั้งร้อนทั้งแดด หน้าตากูนี่หยาบก้านไปหมดไอ้เหี้ย ให้คนอย่างพวกมึงมาเหน็บแนมกูไม่มีวันปล่อยทิ้งหรอกอีดอก เพราะว่ากูเป็นคนจริงคนหนึ่งที่กูไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น นอกจากจะให้บ้านเมืองนี้ กลับคืนมาสู่มือประชาชนให้ได้เร็วที่สุด แค่นี้แหละอีเหี้ย อีสลิ่ม อีตอแหล อีดอก อีอีซัง อีอีอีขายชาติ อีปัญญาอ่อน อีพวกตะกาเหี้ยเหี้ยห่วยห่วยสารเลวพวกมึงอะ